สบายดีไม่นดสยพี่น้องมาเห็ดผัดเผ็ดไก่เนาะสำหรับสูตรแวิที่เฮ่ทำมาตามมาชมกันบ้างเลยขั้นตอนที่หนึ่งหกกั่กระสมตาตำเครื่องผัดเผ็ดเนาะใส่มักเพ็ดแห้งลงไปห,าห่านวยถว่วมักเพ็ดก็เพิ่มเนาะบ่มั่กับบตตองใส่หลายอันนี้ก็แสม่นเกลือเนาะใส่น้อยนึงอปนนก็ตำ ในเมื่อเขาตำมักเผ็ดมันมุ่นแบบนี้แหละบันนี้ก็ใส่ขาลงไปขาในใส่ห้ากมหัวซิงไคในหัวหนึ่งอันนี้ก็สือแมนขีมินเนาะใส่อันสามกำอัมออบัวแดงในหัวหนึ่งกระเทียมในหางงีมี่ก็ตำตอตำจนมันมุนละเอียดเนี่ยตำประมาณนี้บ่ตองให้มันมุนละเอียดหลายได้แล้ว อมหัวใหญ่ในหัวหนึ่งซอเห็ดเป็นต้นยาวแบบนี้มัเพ็ดใหญ่ในสองหน่วยสีแดงในสองหน่วยก็สมิตีต้นหอมถ้าว่าเขามีผักนางตู้หรือว่าผักใบกะเพรากะใส่ลงไปเนาะคอยโบมี่อยใส่แต่ต้นหอม บอนี้ฮก็จะมาผัดไก่เราเลยตังโมอแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณซองบวงแกงในเมื่อน้ำมันมันห่อนได้ที่นะคะกระแสนมักเพชที่เราตำไว้มันกินลงไปในเมื่อเขาคั่วอันมมกเพชมันเริ่มหอมขึ้นมานะคะก็ใส่ไก่ลงไปแล้วก็ผัดไก่ให้มันสุกตอนนี้ฮาที่ใส่ไฟแห้งแล้วในเมื่อเขาผัดไก่มันเริ่มหอมขึ้นมาแล้วก็ใส่แป้งนัวลงไปเครื่องบวงกาแฟ น้ำตาลหนึ่งบวงกาแฟถ้าว่าบกินก็ระใส่นะน้ำตาลใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลาในใส่หนึ่งบวงแกงซิ๊วขาวสองบวงแกงน้ำมันหอยหนึ่งบวงแกงแล้วก็พัดให้เครื่องมันเข้ากันโอ้หอมที่นอ้อง ก็ใส่ใบที้หูดลงไปประมาณเจ็ดแปดใบเนี่ยแหละแต่เป็นนี่ก็จะใส่น้ำสุปไกล่ลงไปจองนึงอันนี้ก็ใส่หอมหัวไญ่ลงไปใส่นักเพชรลงไป ก็ผัดให้มันเข้ากันผัดประมาณสองนาทีเนี่ยแหละก็ใส่อันพริกไทยอ่อนเนาะแล้วก็คนให้มันเข้ากันสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันเรียบร้อยผัดเพ็ดไก่หอมขนาดกระเซ่บบอบพีน่นองผัดเพชดไก่เพชดหนัวแซ่บ ลองไปเห็ดกินบ้างเด้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปทามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อสมัยเลอบ๊ายบาย